ก็หนูไม่อยากให้พี่ฟ้าไปไหนเลยค่ะ อยากให้อยู่ กอดกันหน่อยได้ไหม
กอดกันหน่อยได้ไหม ทีนะ กอดกันเองบ้างก็ได้ ไม่มีใครกอดกันเองก็ได้นะ
เดิน
เอาขอเสียงปรบมือให้กับอิงล็อต
ไม่ เดี๋ยวจะบอกว่าจะพยายามไม่จมูกบานในซีรีส์มันเป็นหน้าที่หนูต้องสงสัยด้วยความเป็นห่วง
ว่า
แล้วเขาก็คือสงสัยว่าทำไมอะไรอย่างเงี้ย แล้วด้วยความที่แบบหนูก็แบบ จมูกมันอย่างเงี้ยพี่ฟ้า ตอนนั้นอะประมาณ 5-6 เทคได้แล้วก็แบบพี่ฟ้าขอร้องอย่าเพิ่งจมูกบาน
ไม่มันเป็นซีนที่แบบว่าเราแบบมีภาพในหัวแบบภาพตลกตลกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พอ
ภาพอะไรภาพอะไร
ภาพอะไร
พูดได้เหรอ แล้วแบบตอนที่ถ่ายอะไรเงี้ยเราแบบเราดันไปโฟกัสขอบคุณค่ะ เราดันไปโฟกัสจมูกเขาไง <laughs> มันก็เลยทำให้เราแบบหลุดอะไรเงี้ย แล้วผู้กำกับก็เลยบอกว่าเออมันเออ thank you ค่ะ มันหลาย take แล้วนะอะไรเงี้ยเออก็เลยเป็นแบบซีนที่ตลกตลกอยากให้ทุกคนรอติดตามซีรีส์ขออนุญาต tie-in นิดนึงเนาะ เพราะว่าเราตั้งใจบอกว่า เราจะประสบความสำเร็จไปด้วยกันตั้งแต่ตอนที่เราอยู่ในกองช่วงแรกๆ เราเคยพูดตอนนั้นก็มีรายการสัมภาษณ์เราแล้วเราก็รู้สึกว่า ไปเทียบกับหน้าเลยเหรอ เราก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นเราจะชนะการประกวด Miss Grand Thailand หรือเปล่า แต่เราบอกว่าบางครั้งเนี่ย ตำแหน่งหรือว่าชัยชนะมันไม่ได้สิ่งสำคัญ มันอยู่ที่ว่าหลังจากจบการประกวดไปแล้ว ชีวิตเราหลังจากนั้นจะเป็นอย่างไร ก็บอกว่า เราอาจจะจับมือกันประสบความสำเร็จไปก็ได้ และซึ่งวันนี้มันก็เป็นแบบนั้นจริง ๆ ถึงน้องจะไม่ได้ชนะการประกวด แต่ว่าเชื่อว่าเขาชนะใจใครหลาย ๆ คนรวมถึงตัวหนูด้วยที่เขา ฟังต่อ
พี่ฟ้าก็คอยแบบอยู่ข้างๆมาตลอดเหมือนเป็นพี่สาวที่หนูต้องการ ก็หนูไม่อยากให้พี่ฟ้าไปไหนเลยค่ะ อยากให้อยู่ กอดกันหน่อยได้ไหม
กอดกันหน่อยได้ไหม ทีนะ กอดกันเองบ้างก็ได้ ไม่มีใครกอดกันเองก็ได้นะ
เดิน
เอาขอเสียงปรบมือให้กับอิงล็อต
ไม่ เดี๋ยวจะบอกว่าจะพยายามไม่จมูกบานในซีรีส์จะเล่าเมาส์ก่อน
ว่า อ่ะ
ล่าสุดเช็ดน้ำตาก่อนพี่แชมป์
อะไรเธอได้โยนให้ฉันตลอด
ก็ขอบคุณพี่ฟ้านะคะ ที่คอยอยู่ข้างๆ คอยคำแนะนำคอยแบบเตือนคอยสอนตลอด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็ก ๆ หรือว่าเรื่องใหญ่ ๆ คือตั้งแต่ตอนอยู่ในกองหนูก็ไม่คิดว่ามันจะ มาถึงวันนี้เนาะที่เราคุยกันว่ามันคงแบบจบการประกวดหนูคงไม่ได้ตำแหน่งหรอกคงจะแยกย้ายอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วก็ออกมาจากกองแล้วก็แบบได้ทำหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างด้วยกัน แล้วก็ได้เล่นซีรีส์เหมือนที่เราคุยกันว่า เอ้ยถ้ามีซีรีส์หญิง ๆ เราก็อยากจะเล่นเนาะแบบคู่จิ้นอะไรเงี้ย ขอบคุณค่ะ เราก็โดนเหมือนที่ฟ้าบอกว่าเราโดนหลายอย่างมาเยอะมากแบบการเป็นคู่จิ้นบางคนก็หาว่าหนูว่าดังได้เพราะจิ้นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ซึ่งบางทีมันหนูก็น้อยใจเหมือนกัน แต่ว่าก็มีพี่ฟ้าที่คอยแบบหนูไม่ต้องไปสนใจหรอกหนูก็มีดีของหนูอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นคนที่คอยแบบให้พลังบวกกับหนูเสมอ ล่าสุดส่งคลิปมาว่าระวังหนูโดนภาษีเนี่ยแม้แต่เรื่องแบบ เรื่องอย่างเงี้ยเรื่องเล็กๆพี่ฟ้าก็คอยแบบอยู่ข้างๆมาตลอดเหมือนเป็นพี่สาวที่หนูต้องการ ก็หนูไม่อยากให้พี่ฟ้าไปไหนเลยค่ะอยากให้อยู่
กอดกันหน่อยได้ไหม
กอดกันหน่อยได้ไหม ทีนะ กอดกันเองบ้างก็ได้ ไม่มีใครกอดกันเองก็ได้นะ
เดิน
เอาขอเสียงปรบมือให้กับอิงล็อต
ไม่ เดี๋ยวจะบอกว่าจะพยายามไม่จมูกบานในซีรีส์เดี๋ยวจะเล่าเมาส์ก่อน
ว่า อ่ะ
ล่าสุดเป็นซีนที่น่ารักมาก ต้องไปชันหน้าเพราะว่ามันต้องเก็บกล้องแคบ
มีคนอยากเห็นซีนนั้นค่ะ
อยากเห็นซีนแคบใช่ไหมครับ
ให้
ตอนแรกบอกก่อนว่าที่เอาเกี๊ยวขึ้นมาเพราะว่าเห็นว่าช่วงหลังๆคือเขาชอบเล่นกันเวลาไปกองจะเอาเกี๊ยวไปด้วยอะไรเงี้ยตอนแรกกะว่าจะ
ครับผม
เอาเดินลงไปข้างล่างแต่ว่าเกี๊ยวตัวสั่นไม่ไหว <laughs> น่าจะกลัวคนเยอะนะเดี๋ยวหลังเวทีแล้วกัน
พะโล้ก็อยู่ข้างใน
จะบอกว่า เรียบร้อยแล้วพะโล้อ่ะ
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
ไปแล้วเรียบร้อยแล้วคือ
<laughs> พูดไม่ได้ ล้อเล่น คิดไม่ค่อยดีนะ
เคี้ยวอิ่มเลย
คิดไม่ค่อยดีนะ โดนจูบโดนจูบ
โดนจูบ
พี่ฟ้าก็คอยแบบอยู่ข้างๆมาตลอดเหมือนเป็นพี่สาวที่หนูต้องการ ก็หนูไม่อยากให้พี่ฟ้าไปไหนเลยค่ะอยากให้อยู่
กอดกันหน่อยได้
กอดกันหน่อยได้ไหม ทีนะ กอดกันเองบ้างก็ได้ ไม่มีใครกอดกันเองก็ได้นะ
เดิน
เอาขอเสียงปรบมือให้กับอิงล็อต
ไม่ เดี๋ยวจะบอกว่าจะพยายามไม่จมูกบานในซีรีส์เดี๋ยวจะเล่าเมาส์ก่อน
ว่า อ่ะ
ล่าสุด ก็หนูไม่อยากให้พี่ฟ้าไปไหนเลยค่ะอยากให้อยู่ ไม่ เดี๋ยวจะบอกว่าจะพยายามไม่จมูกบานในซีรีส์เดี๋ยวจะเล่าหนูโดนภาษีเนี่ยแม้แต่เรื่องแบบ เรื่องอย่างเงี้ยเรื่องเล็กๆพี่ฟ้าก็คอยแบบอยู่ ข้างมาตลอดเหมือนเป็นพี่สาวที่หนูต้องการ ก็หนูไม่อยากให้พี่ฟ้าไปไหนเลยค่ะอยากให้อยู่ กอดกันหน่อยได้ไหม
กอดกันหน่อยได้ไหม ทีนะ กอดกันเองบ้างก็ได้ ไม่มีใครกอดกันเองก็ได้นะ
เดิน
เอาขอเสียงปรบมือให้กับอิงลอต
ไม่ เดี๋ยวจะบอกว่าจะพยายามไม่จมูกบานในซีรีส์แต่จะเล่าเมาส์ก่อน
ว่า อ่ะ
ล่าสุดเป็นซี
คนมาเยอะขนาดนี้เนาะคือ
เขาบอกว่าให้ยืนใกล้ๆกันเพราะเวลาถ่ายรูปมันยาก
ทีน่าไปอยู่ตรงโน้นกันไปปล่อยเขาอยู่กันสองคนเลยไป
เออ
เราคิดว่าเราไม่มีเราสองคนก็น่าจะได้นะ
ใช่ใช่เอาเลยค่ะเอาเลยและเอาตามสบายนะ
ตามสบายเลย
แล้วหนูใส่รองเท้าผ้าใบมาเป็นหลุมเลยทีเนี้ย
เอาเลยค่ะ เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
ค่ะก็ดีใจค่ะที่วันนี้แบบเห็นคนมาเยอะมากๆเนาะเพราะว่ามันก็เหมือนแบบเป็นไม่ว่าเราจะจัดงาน อีเวนต์ให้น้องคนไหนก็แล้วแต่ในครอบครัวมิสแกรนด์เรารู้สึกว่าครอบครัวเราใหญ่มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแล้วยิ่งเราเห็นน้องๆประสบความสำเร็จ เหมือนเราเป็นพี่คนโตที่บางครั้งเนี่ยเราแสดงออกไม่ค่อยเก่งแล้วก็ อะไร กลัวจะเมื่อยหนูยืนเถอะไม่เป็นไรพี่ยอมเป็นหลุม แม้บางครั้งเนี่ยเราจะทำงานแล้วไม่ค่อยหนูไม่ค่อยมีเวลาหรือเป็นคนแสดงออกไม่เก่งหรือแม้กระทั่งเวลาจะตอบแชท พี่ขอโทษ อย่างบางทีข้ามวันข้ามอาทิตย์อย่างเงี้ย
เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะ
ไม่ใช่แค่หนูหรอกป๊าป๊าก็โดน
ต้องเอาโดนัทกุ้งมาล่อ
นั่นแหละแต่ก็ เวลาที่เห็นทุกคนเติบโตก็ดีใจค่ะดีใจจริงๆจากใจพี่สาวคนโตสุดละกันค่ะ
ครับผมขอเสียงปรบมือดังให้กับอิงฟ้าด้วยนะครับ เดี๋ยวให้อิงฟ้าพักผ่อนนะครับไปนั่งข้างปรับ
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยเรื่องเล็กๆพี่ฟ้าก็คอยแบบอยู่ข้างๆมาตลอดเหมือนเป็นพี่สาวที่หนูต้องการ ก็หนูไม่อยากให้พี่ฟ้าไปไหนเลยค่ะอยากให้อยู่ กอดกันหน่อยได้ไหม
กอดกันหน่อยได้ไหม
เราเป็นพี่คนโตที่บางครั้งเนี่ยเราแสดงออกไม่ค่อยเก่งแล้วก็ อะไร กลัวจะเมื่อยหนูยืนเถอะไม่เป็นไรพี่ยอมเป็นหลุม แม้บางครั้งเนี่ยเราจะทำงานแล้วไม่ค่อยหนูไม่ค่อยมีเวลาหรือเป็นคนแสดงออกไม่เก่งหรือแม้กระทั่งเวลาจะตอบแชท พี่ขอโทษ อย่างบางทีข้ามวันข้ามอาทิตย์อย่างเงี้ย
เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะ
ไม่ใช่แค่หนูหรอกป๊าป๊าก็โดน
ต้องเอาโดนัทกุ้งมาล่อ
นั่นแหละแต่ก็ เวลาที่เห็นทุกคนเติบโตก็ดี
ต้องการ ก็หนูไม่อยากให้พี่ฟ้าไปไหนเลยค่ะอยากให้อยู่ กอดกันหน่อยได้ไหม
กอดกันหน่อยได้ไหม ทีนะ กอดกันเองบ้างก็ได้ ไม่มีใครกอดกันเองก็ได้นะ
เดิน
เอาขอเสียงปรบมือให้กับอิงลอต
ไม่ เดี๋ยวจะบอกว่าจะพยายามไม่จมูกบานในซีรีส์เดี๋ยวจะเล่าเมาส์ก่อน
ว่า
ไม่ว่าเราจะจัดงาน อีเวนต์ให้น้องคนไหนก็แล้วแต่ในครอบครัวมิสแกรนด์เรารู้สึกว่าครอบครัวเราใหญ่มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแล้วยิ่งเราเห็นน้องๆประสบความสำเร็จ เหมือนเราเป็นพี่คนโตที่บางครั้งเนี่ยเราแสดงออกไม่ค่อยเก่งแล้วก็ อะไร กลัวจะเมื่อยหนูยืนเถอะไม่เป็นไรพี่ยอมเป็นหลุม แม้บางครั้งเนี่ยเราจะทำงานแล้วไม่ค่อยหนูไม่ค่อยมีเวลาหรือเป็นคนแสดงออกไม่เก่งหรือแม้กระทั่งเวลาจะตอบแชท พี่ขอโทษ อย่างบางทีข้ามวันข้ามอาทิตย์อย่างเงี้ย
เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะ
ไม่ใช่แค่หนูหรอกป๊าป๊าก็โดน
ต้องเอาโดนัทกุ้งมาล่อ
นั่นแหละแต่ก็ เวลาที่เห็นทุกคนเติบโตก็
ต้องการ ก็หนูไม่อยากให้พี่ฟ้าไปไหนเลยค่ะอยากให้อยู่ กอดกันหน่อยได้ไหม
กอดกันหน่อยได้ไหม ทีนะ กอดกันเองบ้างก็ได้ ไม่มีใครกอดกันเองก็ได้นะ
เดิน
เอาขอเสียงปรบมือให้กับอิงลอต
ไม่ เดี๋ยวจะบอกว่าจะพยายามไม่จมูกบานในซีรีส์เดี๋ยวจะเล่าเมาส์ก่อน
ว่า
ต้องการ ก็หนูไม่อยากให้พี่ฟ้าไปไหนเลยค่ะอยากให้อยู่ กอดกันหน่อยได้ไหม
กอดกันหน่อยได้ไหม ทีนะ กอดกันเองบ้างก็ได้ ไม่มีใครกอดกันเองก็ได้นะ
เดิน
เอาขอเสียงปรบมือให้กับอิงลอต
ไม่ เดี๋ยวจะบอกว่าจะพยายามไม่จมูกบานในซีรีส์เดี๋ยวจะเล่าเมาส์ก่อน
ว่า
กอดกันหน่อยได้ไหม
กอดกันหน่อยได้ไหม ทีนะ กอดกันเองบ้างก็ได้ ไม่มีใครกอดกันเองก็ได้นะ
เดิน
เอาขอเสียงปรบมือให้กับอิงลอต
ไม่ เดี๋ยวจะบอกว่าจะพยายามไม่จมูกบานในซีรีส์เดี๋ยวจะเล่าเมาส์ก่อน
ว่า ทีนะ กอดกันเองบ้างก็ได้
อย่างเงี้ยแล้วเล็กๆพี่ฟ้าก็คอยแบบอยู่ข้างๆมาตลอดเหมือนเป็นพี่สาวที่หนูต้องการ ก็หนูไม่อยากให้พี่ฟ้าไปไหนเลยค่ะอยากให้อยู่ กอดกันหน่อยได้ไหม
กอดกันหน่อยได้ไหม ทีนะ กอดกันเองต้องเลย ไม่มีใครกอดกันเองก็ได้นะ
เดี๋ยว
เอาขอเสียงปรบมือให้กับอิงล็อต
ไม่ เดี๋ยวจะบอกว่าจะพยายามไม่จมูกบานในซีรีส์แต่จะเล่าเมาส์ก่อน
ว่า อ่ะ
ล่าสุดเป็นซีน
กอดกันเองต้องเลย ไม่มีใครกอดกันเองก็ได้นะ เอาขอเสียงปรบมือให้กับอิงล็อต
จะบอกว่า